วันนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวิสุทธิญาณ จะได้ แต่งตั้ง พระสังฆาธิการ โดยจะได้รับจากองค์หลวงปู่บัวเกต เจ้าวาดวัดดอยอุดมธรรมตำบลอินทขิลอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ วัดนี้อยู่ที่ บนภูเขาใกล้ๆกับหลวงปู่ บัวเกตนั่นเองนะครับเป็นวัดที่ท่านพระครูธรรมวิวัฒนคุณเจ้าคณะอำเภอแม่แตงเจ้าวาดวัดอรัญญวิเวก ได้สร้างขึ้น บัดนี้ได้รับอนุญาตตามประกาศดังต่อไปนี้ตราตั้งเจ้าอาวาส <coughs> ที่ 10 2563 ตราตั้งเจ้าอาวาส ด้วยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้ประกาศตั้งวัดดอยอุดมธรรม ตั้งอยู่ณ บ้านเวียงด้งหมู่ที่ 15 ตำบลอินทขิล อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ขึ้นเป็นวัดมีพระภิกษุอยู่จำพรรษา ตามประกาศลงวันที่ 26 เดือนตุลาคม <coughs> พุทธศักราช 2563 อาศัยอำนาจตามความในข้อ 27 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 24 พุทธศักราช 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ฉบับที่ 4 พุทธศักราช 2561 จึงแต่งตั้งให้ พระสุรเชษฐ์ฉายาสุทฺธปญฺโญ อายุ 57 ปีพรรษา 33 วิทยาฐานะนักธรรมชั้นเอกสังกัดวัดดอยอุดมธรรมตำบลอินทขิลอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดดอยอุดมธรรมตำบลอินทขิลอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ มีหน้าที่และอำนาจตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 4 พุทธศักราช 2561 พระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ที่อยู่ในวัดดังกล่าวข้างต้น จงอยู่ในโอวาทของเจ้าอาวาสที่ได้รับแต่งตั้งแล้วนั้นซึ่งปฏิบัติการโดยชอบด้วยพระธรรมวินัยกฎหมายกฎมหาเถรสมาคมข้อบังคับระเบียบคำสั่งมติประกาศของมหาเถรสมาคม ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนา ตลอดกาลนานเทอญ แต่งตั้งณวันที่ 26 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2563 พระราชวิสุทธิญาณ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอน ธรรมยุทธ
ชยันโต โพธิยาโม
ครับลำดับนี้หลวงปู่บัวเกตุปทุมวชิระมหาเถรคุณพระราชวิสุทธิญาณเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอน
เล ส ก ยานาลาสิต วันลังเก สิเสอปะทวิโภกะเล